จากการเก็บเองนะคะ ส่งมาขายเขาเก็บไว้เองค่ะ เขาไม่ได้ซื้อ จากเมื่อก่อนที่เขาเป็นแม่ค้าขายของเคยเปิดร้านค้าร้านของชำค่ะร้านของชำเล็กๆสมัยก่อน เขาจะมีร้านขายของชำเนาะแต่เดี๋ยวนี้คนเข้าร้านสะดวกซื้อกันหมด แล้วเขาก็จะเก็บไว้เยอะมาก เขาเก็บใส่ปี๊บไปเลยค่ะเขาบอกมีเยอะ อันนี้คือเขาส่งมาให้ดูเป็นบางส่วน แล้วเดี๋ยวส่วนที่เหลือเขาจะเอามาเอง ป้านาถบอกว่าไม่ต้องเอามาได้ไหมเก็บไว้ก่อนได้ไหมเพราะว่า ตอนนี้ราคาเขาถูกมากเลยป้านาถไม่อยากให้ขายเลยอยากให้ทุกคนช่วยกันเก็บ เขาบอกเขาไม่ได้ทำอะไรแล้วแล้วด้วยอายุก็เยอะแล้วไม่เก็บแล้วค่ะขายได้ไม่ได้ก็ขายถ้าไม่ขายไม่ได้ถ้าป้านาถไม่รับซื้อเขาก็จะเอาไปคืนกรมคืนกรมก็ได้หน้าเหรียญคือ1 บาท เขาก็ไม่ซีเรียสคือเขา ป้านาถก็เลยต้องรับนะคะรับบอกเอามา ป้านาถรับซื้อเหรียญละบาท50 สตางค์เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะป้านาถจึงต้องบอกตลอดเลยว่าอย่าเพิ่งขายเลยใครนะคะมีเหรียญนี้นะคะเหรียญ1 บาทหลังวัดเนี่ยค่ะที่เหรียญระบุพศไว้2525เนี่ยนะคะถ้าใครมีเหรียญนี้นะ เก็บก่อนเถอะอย่าเพิ่งขายเลยเพราะว่าราคาตอนนี้ไม่ดีเลยราคาถูกมากถ้าเก็บไว้อีกสักพักหนึ่งป้านาถคิดว่าราคาเขาอาจจะดีขึ้นเนาะถ้าทุกคนเก็บกันหมด ในตลาดไม่มีเหรียญใช่ไหมคะเหรียญขาดตลาดราคาอาจจะได้สูงกว่า ทุกวันนี้นะคะ1 บาทหลังวัดพศ2525และเหรียญ1 บาทเรือหงส์อะค่ะที่ป้านาถบอกว่าอย่าเพิ่งขายทุกคนนะคะป้านาถไม่ได้อยากซื้อค่ะเพราะว่าซื้อมาป้านาถก็ขายต่อยากส่วนมากป้านาถซื้อมาป้านาถจะเก็บไว้ก่อน ด้วยความที่เหรียญเขาราคาไม่สูงมากนักนะคะเหรียญ1 บาทหลังวัดพศ2525รับซื้อเหรียญละ1 บาท 50 สตางค์ด้วยความที่เหรียญละ1 บาท 50 สตางค์ถ้าเราเก็บไว้1,000 เหรียญใช่ไหมคะ ก็ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะ10,000 เหรียญก็ 15,000 บาทราคาก็จะไม่สูง ก็ไม่มีผลอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมคะก็นี่แหละค่ะจึงป้านาถจะถ้าขายนะคือด้วยความที่ลำบากในการขายค่ะถ้าขาย ป้านาถเคยขายเหรียญขายส่งอะนะคะขายส่งให้พ่อค้าเอาไปขายต่อบาท80บาท80ได้30 สตางค์30 สตางค์นะคะถ้าการที่จะเอาไปส่ง1,000 เหรียญ 2,000 เหรียญนี่ยกแทบไม่ไหวใช่ไหมคะก็ไม่สะดวกแล้วเราต้อง ถ้าเราไม่ขับรถไปเองเราก็ต้องจ้างรถไป ซึ่งไม่คุ้มแน่นอนเลยในราคาที่พูดมาแล้วก็ ใช่ไหมคะในราคาที่พูดมาเนี่ยค่ะ แล้วก็กำไรที่ได้ค่าใช้จ่ายไม่คุ้มค่ะไม่คุ้มเพราะฉะนั้นป้านาจึงบอกว่าอย่าเพิ่งขายให้ช่วยกันเก็บให้เก็บก่อนค่ะณปัจจุบันนี้ราคาก็เป็นอย่างที่ป้านาถพูด คนที่ขายปลีกเขาก็ไปขาย3 บาท 4 บาทก็จริงค่ะ3 บาท 4 บาทก็จริงแต่วันหนึ่งเขาจะได้กี่เหรียญถูกไหม เพราะไม่ใช่เป็นเหรียญยอดนิยมไม่มีกระแสอะไรคนก็ไม่รับซื้อคนก็ไม่ค่อยหาไม่ซื้อก็ขายยาก ขายป้านาถรับซื้อทีเป็นร้อยเป็นพันในราคานี้แล้วก็ป้านาถก็ขายต่อเลยอันนั้นน่ะป้านาถขายหมดไม่เก็บใช่ไหมคะก็ขายได้แต่คนที่เอาไปนั่งขายต่อเขาไปขายทีละเหรียญละเหรียญนะวันวันวันบางวันเขาก็ขายไม่ได้ค่ะขายยากค่ะ